สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามีเมนูลาบหมูค่ะ ลาบหมูส้มลาบใส่มะนาว แล้วนี่ ป้าเห็นดอกแคเดี๋ยวจะมาเก็บดอกแคก่อน เก็บแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าไม่เก็บเขาก็จะโรย โรยรา หลานน้อยแกล้งกัน พี่น้องเอ้ย หลานน้อยแกล้งกัน ทำการบ้านเสร็จแล้ว คนพี่เลิกเรียนมาก็ทำการบ้านแล้ว เก็บดอกแค น้องเป็นอะไรลูก
เอา มันกูมันเอา มันจะมาหัวโปกฝาผนังครับ
มันเป็นอะไรเอาหัวโขกฝาผนัง
มันจะไปโรงเรียนไปหาของเล่นแล้วเอาหัวโปกอย่างนี้
อะไร
หาของเล่นโปกหัวฝาผนังป๊อกเลยอ่ะ
คนน้อง เอาแต่ใจ หาของเล่นไม่ได้หัวโขกฝาผนัง มันก็เจ็บนะเนาะ เก็บสาระแหน่ไปใส่ลาบหมู บีบมะนาวใส่ คั้นส้ม เห็นมีเครื่องหอมงามๆก็อยากกินลาบ นี่ ใส่เยอะๆเนาะสาระแหน่ เก็บ หอม สาระแหน่คือแมงดา สาระแหน่คือผักแมงดาจ้า นี่ ป้าปลูกใส่กระถางให้มันแค่ๆอย่างเงี้ยแบบนั้นหอม ถ้าปลูกลงดินนะ งามเป็นดอกหมด เกเร็ว แต่เราก็ต้องดูด้วยนะ คือเราต้องใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมน ไม่งั้นเขาก็แคะแกนเกินไป ไม่เป็นใบให้เรา ไม่เป็นยอดให้เรา หอม อันนี้ก็ดับคาวนะคะเนี่ย หอม ใส่ลาบใส่ก้อย จ้า เดี๋ยวเอาใบหอมก่อน หอมเลย หอมแบ่ง เขาก็พูดกันอ่ะ หอมเลย ก็ว่าหอมเลย หอมแบ่ง ก็ว่าหอมแบ่ง จักอันใดแบ่ง อันจักอันไหนเลย ป้าก็ทั้งเลยทั้งแบ่งนั่นแหละ อย่างตัวเองเอามาปลูกมันจิบ มันจิบคือมันสูญพันธุ์น่ะนะ ป้าก็ไปซื้อเข้ามาที่เขาเอาไปขายตามตลาด มีคนแก่เขาปลูกแล้วเขาก็ถอนไปขาย ก็ซื้อมาปลูก ป้าก็ว่าหอมแบ่ง เอ้า จักก็ว่าหอม อุ้ยอุ้ยเห็นไหม <laughs> เด็ดใบพริกหลุดติดมือเลย จักกะหอมแบ่งก็จักกะหอมเลย นี่จ้า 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 โอ้ย เครื่องหอมใส่ลาบ ใส่ลาบหมู นี่ อันนี้เราก็กินถนอมเอาเนาะ เด็ดเอาใบมันจะได้แตกมาอีก ถ้าเรามีเมนูที่ว่าใส่ราก ใส่รากเนาะ ใส่รากผักชีเนี่ยนะ เราก็มาถอนไปใส่ได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีเมนูที่ว่าใส่รากผักชีเราก็เด็ดเอาแต่ใบมัน นี่ เด็ดเอาแต่ก้านมัน กินครอบครัวเดียวเนาะ ถ้าเรารู้จักกินก็มันก็ได้กินนาน เพราะเขามีราก เขาก็แตกยอดของให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆ เมนบอพี่น้อง เมนบอเมนบอ ป้าเว้าเมนบอ นี่เห็นไหม กินถนอมเราก็เก็บกินได้นาน ดู อันนี้มันงาม งามแล้วทีนี้มันแดดเนาะ มันแดดใบมันยังไม่แข็งแรง ใบหักใบอ่อนหมด แต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปตามธรรมชาติ เฮ้ย พี่นะ พี่นะ เมื่อวานนี้ป้าไปใส่แกงผำ ไปใส่แกงผำ จักเว้าไทยก็อีตกลาวแล้วเนาะพี่น้อง นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมต้นเดียว เดี๋ยวดูด เด็ดเอา เด็ดเอา เขาจะได้แตกมาอีก เอาผักชีลาวไปกับลาบเนาะ เอาผักชีลาวไปกับลาบ อันนี้ก็กินถนอมเอา นี่ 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 นี่ดูก้านเขา นี่ ก้านเขา แล้วเก็บแบบนี้เราก็เก็บกินได้นาน โอ้ย กว่าจะโต กว่าจะโตเพื่อนๆขา กว่าจะขึ้น กว่าจะโตใช้เวลานาน ผักชีนี่ นี่ เก็บกินแบบนี้ นี่เด้อ ทำตามป้าบัวนี่เด้อ ปลูกห่างๆ แล้วให้เขาเป็นต้นเป็นใบแล้วเด็ดก้านเขากินเอาเด้อ ทำแบบป้านี่เก็บกินได้นาน ใส่อ่อม ใส่แกงกินกับขนมจีนน้ำยาป่า ถอนไปก็หมดหนีเจ้าของ ทีนี้ปลูกอีกบ่ได้จ้อย บ่งามจ้อย บ่งามจ้อยสันแล้ว บางทีก็ปลูกก็ได้ บางทีก็ปลูกก็ไม่ได้เด้อ เอา นี่ เดี๋ยวเด้อเอาผักชีใบเลื่อยสักหน่อยก่อน ผักชีใบเลื่อยเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยเด้อมันหวาน มันหวาน เอาไปใส่ลาบบ้าง กินกับลาบบ้าง นี่ ป้าปลูกไว้ข้างร่อง อันนี้ก็เป็นหอม งามงามพี่น้องพี่ มาเก็บเอาเด้อไปกินกับ ไอ้อะไรนะสาคูไส้หมูนี่มันจะเข้ากัน เข้ากัน มาเก็บเอาเด้อลมห่วยห่วย ลมพัดเย็นห่วยห่วย นี่ ได้แล้ว เรียบร้อย นี่ น้ำป้าก็เอาใส่กระมังไว้ สั่นแล้วนี่ สั่นแล้ว น้ำก็เอาใส่กระมังไว้ ล้าง ล้างเสร็จแล้วนี่
นี่จูเอาที่ทำน้ำส้มของยายไปเล่นครับ
โอ้โห
นี่จูเอาที่ทำน้ำส้มของยายไปเล่น
ครับ เดี๋ยวยายจะไปเก็บเองลูก ถ้าเล่นมันเสียหายมันก็ไม่มีใช้แล้ว ยายคั้นน้ำส้มให้หนูไง
ใช่อ่ะ
เลิกเรียนมาก็จะได้กินน้ำส้มไงลูก
มันเอาน้ำส้มแล้ว มันเอาใส่ มันเอาใส่ยาและเอาใส่น้ำอ่ะ
<laughs> โอ้ย น้องนี่เนาะ น้องน้อยนี่เนาะดื้อเนาะ
ใช่แล้วอ่ะ จูนบอกว่าที่ทำน้ำส้มมันบอกว่ามันเป็นของเล่นของหนู
น้องนี่ป่วนนะ
เอ๊ะนี่จ๋าคะเล่น
ป่วน คนอะไรนะ
ในกล่อง ในกล่องมันมีอะไรอยู่ในน้ำก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรครับ
ในกล่องมันมีอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
เปลี่ยนมาใส่นี่
นางกลับมาดีเจอในนางอ่ะ
ป่วนเหรอคุณหญิง ป่วนเหรอ อย่าป่วนสิรองเท้าก็ไม่ใส่มดแดงไฟกัดตีนไปเข้าบ้านนู่นน่ะนะมดแดงไฟยุบยับยุบยับนู่นนะ จ้าป้าบัวก็จะไปลาบหมูแล้วจ้าหลานก็ป่วน จ้าขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้จ้า